สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ MCOT DOT NET กับผมพีรพล อนุตรโสตหรือโยแวร์นะครับ ขณะที่หลายคนกำลังตื่นเต้น ตื่นตัวกับการเริ่มต้นให้บริการบนคลื่นความถี่ 2,100 เมกะเฮิรตซ์ของ 3 ค่ายมือถือ แต่ก็ยังมีข้อสงสัยกันอยู่หลายประการใช่ไหมครับ ข้อแรกนั้นคือตกลงแล้ว 3G ของ 3 ค่ายนี้เหมือนหรือต่างกันอย่างไรนะครับ ส่วนที่เหมือนกันก็คือให้บริการเน็ตความเร็วสูง ซึ่งจะทำให้การใช้เน็ตบนอุปกรณ์พกพาเป็นไปอย่างรวดเร็วและไหลลื่นยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่าจะใช้ได้เฉพาะพื้นที่ที่เขาวางโครงข่ายครอบคลุมไปถึงแล้วเท่านั้นนะครับ ซึ่งคุณสามารถลองเข้าไปเมนูตั้งค่าเครือข่ายในมือถือ สแกนหาดูครับว่าตรงที่คุณใช้งานอยู่ประจำนั้น มีสัญญาณหรือเปล่า บางเครื่องก็จะมองเห็นสัญญาณเป็นคลื่น 2,100 เป็นตัวเลข 5 หลักนะฮะนำหน้าด้วยเลข 5 เพราะว่าเครื่องมือถือยังไม่รู้จักชื่อนั้นครับ ความแตกต่างชัดเจนอีกอย่างนั้นคือลักษณะการใช้คลื่น 2,100 เมกะเฮิรตซ์ของแต่ละค่ายนะครับที่แตกต่างกันไปตามต้นทุนโครงข่ายของแต่ละค่ายครับ AIS เขาเลือกใช้คลื่น 2,100 เป็นช่องทางหลักในการปล่อย 3G ชูจุดเด่นว่าใช้คลื่นเดียวจะได้ไม่เปลืองแบตมือถือในการเปลี่ยนย้ายคลื่นบ่อยๆนะครับส่วน TrueMove H เปิด 3G บนคลื่น 850 มาก่อน ตั้งเสาไปเกือบทั่วประเทศแล้วนะฮะจึงเลือกให้คลื่น 2,100 มาเป็นกำลังเสริมในเชิงลึกเท่านั้นนะครับ และปล่อย 4G เข้าไปวิ่งด้วยในบางจุดที่มีความต้องการใช้เน็ตสูงๆนะครับ ส่วน DTAC ครับ เปิด TriNet ชูจุดเด่นแบนด์วิดต์หรือว่าถนนที่กว้างขวางที่สุดนะครับ ผสมผสานคลื่นทั้ง 3 ย่านนะครับ ก็คือ 850 1,800 แล้วก็ 2,100 ครับ สมกับที่ DTAC เขาตั้งสำนักงานอยู่ 3 ย่านนั่นนะครับ และข้อ 3 นะครับคือ FUP ย่อมาจาก Fair Usage Policy ครับ หรือว่ามาตรการเพื่อการใช้เน็ตที่เท่าเทียมกัน เพราะว่าเน็ตมือถือเหล่านี้ไม่ได้ให้เราใช้คนเดียวนะครับ แต่ว่าต้องเฉลี่ยแบ่งกันไปครับ จึงต้องมีวิธีป้องกันบางคนเอาไปใช้แบบเอาไปตั้งโหลดบิตทั้งวันทั้งคืนเนี่ยฮะหรือว่าไปใช้เปิดร้านอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการเอาเปรียบผู้ใช้คนอื่นๆ แต่ละค่ายจึงกำหนดออกมาครับ บอกว่าแม้จะให้เน็ต Unlimited ไม่จำกัดปริมาณก็จริง แต่ว่าใช้เร็วสูงสุดได้แค่เพดานปริมาณหนึ่งเท่านั้นครับ จากนั้นความเร็วก็จะถูกปรับลดลง ซึ่งตรงนี้ต้องดูดีๆเลยนะครับว่าราคานี้คุณจะใช้ได้แค่ไหนและปรับลดลงไปเหลือความเร็วที่เท่าไหร่ครับ เช่นให้มา1กิกะไบต์ถ้าคุณใช้เข้าเว็บทั่วไปก็อาจจะใช้ได้นานหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าใช้ดูวิดีโอบน YouTube ยิ่งเป็น HD ด้วยนะฮะ ไม่กี่เรื่องครับ ก็หมด1กิกแน่ๆฮะนะครับ แล้วก็เชื่อว่า 3 ข้อนี้จะตอบข้อสงสัยคุณได้บ้างนะครับ ช่วงนี้ไปติดตามพาเหรดไอทีครับ
สวัสดีค่ะ น้องป่านเปรียพรทรัพย์แสนยากรพาเหรดไอทีค่ะ ผู้บริหาร DTAC แถลงเปิดตัว TriNet ผนึกกำลัง 3 ความถี่ชูจุดแข็งช่องสัญญาณกว้างที่สุด พร้อมประกาศวิสัยทัศน์ใหม่ Internet for All ปรับกลยุทธ์เน้นให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเคลื่อนที่ ออกแพ็กเกจที่เลือกผสมราคาเองได้ว่าจะโทรกับเน็ตเท่าไหร่ ตั้งเป้าปีนี้ลูกค้า 3G พุ่งจาก 3.5 ล้านเป็น 10 ล้านราย แต่ตอนนี้ TriNet ยังไม่เปิดนะคะ รอเริ่มเปิดใช้คลื่น 2,100 เมกะเฮิรตซ์ช่วงปลายเดือนนี้ก่อน ส่วน 4G ยังไม่ทำแน่นอน
ชมความรู้ไอทีใกล้ตัวดีๆจาก MCOT.net อย่างนี้นะครับ ได้ทาง YouTube และเว็บอสมทครับ ส่งท้ายด้วยไอทีเด็ดเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ
การเชื่อมต่อออนไลน์ทำให้เราทำงานได้สะดวกง่ายไร้พรมแดนยิ่งขึ้นนะครับ ยิ่งมาเจอเว็บนี้ที่ชื่อ Mural.ly เป็นหน้ากระดานออนไลน์ ที่จะทำให้คนงานคุณภาพแต่อยู่ต่างที่ต่างถิ่น ได้คุยเรื่องเดียวกัน บนกระดานเดียวกัน คนหนึ่งวาดรูปฝั่งหนึ่ง อีกคนก็เห็นด้วย